สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ คอลัมน์เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศานะครับซึ่งอยู่ใน เอ็ม จี อาร์ หรือว่า Manager Online ให้ชื่อว่าสวซักฟอกทักษิณงานนี้จัดใหญ่ทิ้งทวน เนื้อหาใจความเนี่ยเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ แม้ว่าในยติขอเปิดอภิปรายทั่วไปรัฐบาลของสวแบบไม่ลงมติตามรัฐธรรมนูญมาตราหนึ่งร้อยห้าสิบสามเนี่ย ยตินี้ ล้มรัฐบาลทางตรงไม่ได้หรอกครับ แต่เชื่อว่าคงจะสร้างแรงสั่นสะเทือนได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับเพราะคราวนี้เนี่ยสวจะมีการพุ่งเป้าไปที่จุดอ่อนของรัฐบาลในเรื่องสำคัญหลายๆเรื่องทั้งเรื่องของดิจิตอลวอลเล็ต ที่กู้มาแจกและที่สำคัญงานนี้เนี่ยจะพุ่งเป้าถล่มกรณีของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรซึ่งกำลังถูกกล่าวหาว่าทำตัวเป็นเทวดาเหนือกว่าชาวบ้านทั่วไป ต้องไม่ลืมนะครับว่างานนี้เนี่ยเป็นงานทิ้งทวนก่อนจะหมดวาระในเดือนพฤษภาคมปีนี้ การอภิปรายทั่วไปเนี่ยสวต้องร่วมมือกันลงชื่อให้ได้แปดสิบสี่เสียงด้วยกัน อาจจะต้องเผื่อเหลือเผื่อขาดเอาไว้น่าจะสักเก้าสิบคนด้วยกันซึ่งโต้โผใหญ่ในคราวนี้ก็คือนายเสรีสุวรรณภานนท์กับนายกิติศักดิ์รัตนวราหะ กิติศักดิ์เนี่ยได้พูดถึงความคืบหน้าของการล่ารายชื่อเพื่อขอเปิดอภิปราย โดยบอกว่าเช้าวันนี้ได้รับรายงานว่ามีเสียงแปดสิบสี่เสียงน่าจะถึงนะครับและอาจจะเกินเล็กน้อยอาจจะถึงเก้าสิบเสียง ซึ่งแน่นอนว่าจะสามารถเปิดอภิปรายได้โดยคาดว่าจะเสนอถึงประธานวุฒิสภาได้ในสัปดาห์หน้านี้นะครับเพื่อส่งต่อไปยังคณะรัฐมนตรีจากนั้นก็เป็นเรื่องของรัฐบาลว่าถ้าหากได้รับเอกสารแล้วจะเปิดอภิปรายได้เมื่อไหร่ ส่วนกระแสข่าวที่บอกว่ามีการล็อบบี้ไม่ให้มีการเปิดอภิปรายเนี่ยกิติศักดิ์อธิบายความอย่างนี้ครับ ผมไม่อยากให้เรียกว่าเป็นการล็อบบี้หรือว่าเป็นการสกัดนะครับ เพราะว่าสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยแต่ละท่านเขาก็มีเอกสิทธิ์ในการที่จะโหวตยังไงก็ได้การจะร่วมลงชื่อหรือไม่ลงชื่อเนี่ยถือเป็นเอกสิทธิ์ของสวแต่ละคนเช่นเดียวกัน นักข่าวก็ถามถึงแนวโน้มการที่สวจะไม่ร่วมลงชื่อโดยอ้างว่ารัฐบาลเพิ่งจะเข้ามาบริหารประเทศ แล้วก็มีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของชั้นสิบสี่ที่ทักษิณชินวัตรเข้าพักรักษาตัวอยู่ กิติศักดิ์บอกว่าอย่างนี้ครับ ผมฟังมาจากหลายฝ่ายนะครับบอกได้เลยว่าอนาคตเนี่ยมันจะกลายเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก เพราะเป็นเรื่องที่สลับซับซ้อนมากมายจริงๆว่างๆเนี่ยถ้ามีเวลาจะเล่าให้ฟัง สำหรับเรื่องที่ฝ่ายที่ต้องการไม่ให้มีการอภิปรายเพราะกังวลเรื่องจะไปกระทบนายทักษิณชินวัตรแล้วก็กระทบกับเรื่องของกระบวนการยุติธรรมเป็นหลักเนี่ย มันจะเป็นการจารึกเอาไว้เลยนะครับว่ามันเป็นเรื่องประหลาดไม่ใช่เฉพาะแต่ประเทศไทยเท่านั้นผมถึงบอกว่าไม่เกินที่จะเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะครับ นักข่าวก็ถามย้ำว่าสวส่วนใหญ่มองว่าเรื่องชั้นสิบสี่เนี่ยเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องกับกระบวนการยุติธรรมใช่หรือไม่ กิตติศักดิ์ตอบว่าอย่างนี้ครับก็แล้วแต่คนนะครับที่มีข้อมูลกันอยู่แล้วก็มีหลักฐานที่จะมาอภิปรายให้ประชาชนเนี่ยได้รับฟังกัน แต่เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะต้องมาตอบนะครับทั้งเรื่องเงินดิจิตอลแล้วก็เรื่องของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตรและก็เรื่องเศรษฐกิจ เพราะว่าสวหลายคนเนี่ยทำการบ้านและหาข้อมูลเรื่องนี้พร้อมที่จะอภิปรายแล้วโดยเฉพาะเรื่องของนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณเนี่ยก็ไม่พ้นหรอกครับจะต้องนำมาอภิปรายเช่นเดียวกัน ส่วนจะมีข้อมูลอะไรแตกต่างจากที่หลายฝ่ายตรวจสอบอยู่ในขณะนี้หรือไม่เนี่ยนี่เป็นคำถามนักข่าวนะครับกิตติศักดิ์ตอบว่าอย่างนี้ครับขึ้นอยู่กับสวที่ศึกษาและเก็บข้อมูลซึ่งมีไว้มากพอสมควร ถ้าบอกไปก่อนเนี่ยเดี๋ยวมันจะจืดนะครับส่วนจะเป็นข้อมูลใหม่หรือไม่ก็ขอให้ไปสอบถามคนที่จะอภิปรายกันแล้วกันซึ่งผมคงเปิดเผยไม่ได้หรอกครับว่าใครจะเป็นผู้อภิปรายเพราะต้องถือว่าเป็นความลับนะครับ นี่เป็นท่าทีของกิตติศักดิ์ก่อนหน้านี้เนี่ย เสรีสุวรรณภานนท์ซึ่งเป็นสวอีกคนหนึ่งที่เคลื่อนไหวให้มีการเปิดอภิปรายรัฐบาลเป็นการทั่วไป เสรีเคยบอกว่ามีความพยายามที่จะล็อบบี้สกัดกั้นไม่ให้มีการอภิปรายเกิดขึ้น บางคนเนี่ยพูดกันตรงๆเลยนะครับว่ามีคนขอกันบ้างมีพวกกันบ้างซึ่งเราก็ต้องพยายามอธิบายว่าเป็นเรื่องของหน้าที่วุฒิสภา จึงเป็นความยากลำบากอยู่ในระดับหนึ่งนะครับว่าจากสวสองร้อยห้าสิบคนเนี่ยต้องใช้แปดสิบสี่เสียงจริงๆแล้วถ้าไม่มีใครล็อบบี้ปล่อยไปตามธรรมชาติมันคงครบไปนานแล้วนะครับ ขอย้ำว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยไม่ใช่ต้องการจะไปล้มรัฐบาลนะครับแต่เป็นเรื่องที่สวเสนอยติเพื่อให้รัฐบาลเนี่ยมาชี้แจงแล้วหาทางออกของประเทศในประเด็นต่างๆเจ็ดประเด็นด้วยกันที่จะเป็นประโยชน์ต่อการบริหารราชการแผ่นดิน เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าใครก็ตามที่มีแนวคิดจะไม่ให้มีผู้สนับสนุนญัตติจนครบเนี่ยผมว่าคิดผิดนะครับ ถ้าหากรัฐบาลตอบได้สามารถที่จะดำเนินการตามที่เสนอเป็นญัตติไปก็เป็นเครดิตของรัฐบาลอย่าไปปิดกั้นเลยครับควรจะให้สวเนี่ยดำเนินการตามอำนาจหน้าที่ของรัฐธรรมนูญได้บัญญัติเอาไว้นะครับเราตั้งใจจะทำให้ดีที่สุด ถือเป็นผลงานสุดท้ายที่เราพยายามทำเพื่อประชาชน แม้ว่าเราจะไม่ได้มาจากการเลือกตั้งก็จริงแต่ความรับผิดชอบในอำนาจหน้าที่เนี่ยเป็นสิ่งที่วุฒิสภาควรจะต้องทำนะครับ นักข่าวก็บอกว่ามีเรื่องความพยายามที่จะไม่ให้สวไปแตะเรื่องคนชั้นสิบสี่ใช่หรือไม่ เสรีตอบว่าอย่างนี้ครับมีหลายเรื่องครับ เรื่องของกระบวนการยุติธรรมก็ส่วนหนึ่ง เรื่องของเศรษฐกิจการแจกเงินดิจิตอลนี่ก็อีกส่วนหนึ่งเรื่องการแก้รัฐธรรมนูญนี่ก็อีกส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยผมถึงมองว่าการนำมาพูดกันในสภาเป็นเรื่องที่ดีแล้วก็เป็นทางการยังไงล่ะครับ ซึ่งเป็นส่วนของอำนาจหน้าที่ที่เราต้องทำอยู่แล้วนะครับ เมืองไทยสามร้อยหกสิบองศาเนี่ยบอกว่า ถ้าเกิดพิจารณาจาก background ของทั้งสองคนนี้เนี่ย ต้องเรียกว่าอยู่ในระดับตัวจี๊ดเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาก็เคยปะทะกันมา ทั้งในสภากับพรรคเพื่อไทยเมื่อครั้งที่เป็นฝ่ายค้านในรัฐบาล แม้ว่าต่อมาเมื่อการเมืองย้ายข้างจำเป็นต้องยกมือหนุนเศรษฐาทวีสินจากพรรคเพื่อไทยก็ตาม แต่พวกเขาเนี่ยบอกว่ามันคนละสถานการณ์และต่างคนต่างก็ทำหน้าที่นะครับ แต่เมื่อมองตามรูปการเนี่ยก็พอจะเดาออกว่าเป้าหมายของการซักฟอกรัฐบาลในครั้งนี้เนี่ยจะมีอยู่สองเรื่องหลักๆแค่นั้นแหละครับคือเรื่องของเงินดิจิตอลกับเรื่องของเทวดาชั้นสิบสี่ ถ้าจั่วหัวเรื่องมาแค่นี้เนี่ยรับรองว่ามันแน่นอนนะครับเพราะต้องไม่ลืมว่าบรรดาสวชุดนี้เนี่ยผ่านงานสภามาแล้วอย่างยาวนาน บางคนอยู่มาตั้งแต่สมัยเป็นสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับเรื่อยมาจนกระทั่งเป็นสมาชิกวุฒิสภาในปัจจุบันนี้ เรียกว่าผ่านประสบการณ์มานานเกือบสิบปีย่อมไม่ธรรมดาอยู่แล้วนะครับหลายคนก็เป็นดาวอภิปรายมีข้อมูลอยู่ในมือแน่นปึกเพียงแต่ว่าจะปล่อยออกมามากน้อยขนาดไหนเท่านั้นแหละครับ แม้ว่าการอภิปรายคงจะไม่มีผลต่อการเปลี่ยนแปลงรัฐบาลได้โดยตรงนะครับเพราะว่าไม่มีการลงมติ แต่ถ้าเกิดมีข้อมูลมีลีลาโวหารใช้ได้มันย่อมสร้างแรงสั่นสะเทือนได้พอสมควรเหมือนกันโดยเฉพาะเมื่อแตะไปที่จุดอ่อนสร้างอารมณ์ให้กับสังคมกรณีของนักโทษเทวดาอย่างนักโทษเด็ดขาดชายทักษิณชินวัตร ซึ่งรัฐบาลเนี่ย ตั้งแต่นายกรัฐมนตรีลงมาก็พยายามที่จะบ่ายเบี่ยงมาตลอดนะครับไม่จำเป็นเนี่ยจะไม่พูดถึงอย่างเด็ดขาดเลย ขณะเดียวกันครับก็ขอให้จับตาดูการล็อบบี้ความพยายามที่จะขัดขวางไม่ให้สวได้อภิปรายด้วยนะครับ การล็อบบี้ให้มีการถอนชื่อออกมาทำให้มีเสียงไม่ครบหนึ่งในสามหรือไม่ถึงแปดสิบสี่คนซึ่งเชื่อว่าไม่ใช่งานง่ายเหมือนกัน เพราะว่าสวหลายคนเนี่ยต้องการจะฝากชื่อเอาไว้เพื่อว่าเป็นการทิ้งทวนก่อนที่จะหมดวาระไปในเดือนพฤษภาคมนี้อาจจะเป็นการอภิปรายเป็นครั้งสุดท้ายดังนั้นจึงต้องจัดเต็มอย่างแน่นอนนะครับ นอกจากนี้ครับยังมีกรณีของเงินดิจิตอลที่ตกเป็นเป้าหมายหลักเหมือนกันนะครับเพราะว่าทั้งสองเรื่องเนี่ยถือเป็นเรื่องที่อ่อนไหวสำหรับรัฐบาลและก็พรรคเพื่อไทย ขณะเดียวกันก็กลายเป็นจุดอ่อนทั้งสองเรื่องด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นเชื่อว่าถ้าหากมีการซักฟอกเกิดขึ้นจริงๆเนี่ย จะได้รับความสนใจจากสังคมไม่น้อยเลยทีเดียวเพราะว่าทั้งสองเรื่องล้วนแต่ถูกจับจ้องจากคนส่วนใหญ่ ขณะเดียวกันเนี่ยนะครับถ้าหากว่ามีข้อมูลดีมีการอภิปรายแน่นก็น่าจะทำให้มีแรงกระแทกเข้าใส่รัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินแรงๆเป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับแต่ขณะเดียวกันเนี่ยก็ต้องจับตามองดูเรื่องของความพยายามที่จะล็อบบี้หรือว่าขัดขวางไม่ให้มีการแตะไปถึงเทวดาต้องจับตาดูเรื่องนี้ด้วยนะครับ